ลงไปซะ <laughs> มาดิมาดิกูไม่ไปอ่ะมาทีละคนเลยทีละคน โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่มาครับ fiw CH นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นวิดีโอเกมที่ชื่อว่า Beedwars นะครับผมแต่ผมก็ใช้เป็นสติ๊กทั้งเกมครับวันนี้ดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะครับมาดูกันเลยใครมันได้ธนูไว้จังวะเฮ้ยโอ้โห legend เกินไปอะไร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 มาดิมึงไม่เห็นค่าของมาสติ๊กแล้วไม่เห็นค่าของมาสติ๊กเหรอ พูดเจ๋งได้ง่ายเลยเนี่ยบอกเลยมาตีเกมมาตีเกม เรียบร้อย เรียบร้อย เอาแค่บล็อกก็พอครับเราไม่ต้องเน้นอะไรทั้งสิ้นครับแอปเปิลทองซะหน่อยนี่นี่นี่ ดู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 ได้เราบุกสีเขียวดีกว่าเอาไปเป็นเกิลสีเขียวดีกว่า เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยพี่ผู้ชีริว โอเคเรามาเกิดเกมที่2แล้วกันครับตอนนี้เราก็มียศอยู่ในทีมเรานะครับดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะแต่ผมไม่ใช้นะจะใช้ไม่ใช้เหล็กไม่ใช้ดิใช้ในการครับเป็น อันนี้นะครับชุดเกราะนะครับผมที่เหลือก็เป็นบลาสติกเอ้ยด่าไม่เอาเพื่อนเอาไหมบายครับผมตอบบล็อกไปแล้ว เอา นี่นี่นี่เราตอบบล็อกไปแบบช้าๆเหมือนพี่เต้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิสปาโตเฮ้ยนี่มันคิสปาโตนี่ดาร์กซูพีม รู้จักกันนะไม่เป็นไรไปไปไปเราไปเล่นกับเขาเพื่อนตอบบล็อกไปเลยตอบไปดิตอบช้าเหมือนเราเนี่ยให้สพีมต่อครับนี่ดูดูดู ดูดูสนูธนูไม่มีธนูปะเนี่ยฮีโร่เหรอจะมาสู้กับเรานี่ไงตายไปดิเป็นไงล่ะโถเจ๊ผมจะมาซิติ๊กตีหน้ามันมากูทางด่วนเป็นไงสุพีมคนเดียวบุกคนเดียวเป็นไงเป็นไงครับเป็นไงโถเป็นไงคนเดียวกลัวคนมาไปตั้งเยอะแม่งกลัวหมดอะดูดิดูดิเพื่อนยังกดอะเออเอาดิเอาดิไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปไปไป เฮ้ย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 อย่างงี้ไม่เอาไม่เล่นมาเล่นมาเล่นธนูธนูธนูอะไรยิงมาดิยิงมายิงมาโอ้โหเจอตึงครับดูกูดก่อน มึงยิงกูได้ไงเนี่ย อะไรอะไรอะไรล่วงไปดี ล่วงไปดีไปจังหวะนี้ต้องไปแล้วเฮ้ยเผื่อมันบุกครับเผื่อมันบุกเรา แล้วกูไม่มีที่ขุดอะไรเนี่ยเพื่อนเราบุกเลยอะพีมไงโคตรโหดกระโดดยิง อะ เฮ้ยเฮ้ย กูทำเชี่ยอะไรวะให้เพื่อนมันยิงธนูไปเราบุกเองนะครับผมเอาดีเอาดีกูเตียงแล้วครับกูเตียงกูเตียงกูเตียงกู กูเตียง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 ฆ่ามันฆ่ามัน เมื่อคนหนีก็หนีหนีหนีอีกสองคนไปไหนสองคนเพื่อนสองคนเดี๋ยวครับเราครับครับครับช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนเราหาครับ4บล็อก5บล็อกนี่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 49บล็อกมันไปบ้านเรามันไปบ้านเราไปไปอ๋อมันตกมันจะตกขอโทษนึกว่ายศกะอ้าว โอเคแล้วเรามาเจอกันเกมที่2 3ไอ้2 2 3ว่ากูงงหมดแล้ว โอเคนะมาเจอกันเกมที่3มาแล้วกันนะครับ กูขอโอ้โหเพื่อนลาดหมดเลย5 ต่อ 5ครับทุกคนไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมันธนูเลยเฮ้ยเกินเกินเกินมาดิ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 ธนูธนูธนูมาดิ เฮ้ยเฮ้ย หนีก่อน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  เซิร์ฟแม่งแหลกไอ้สัสโอเคนะผมก็วันนี้ก็ต้องขอลาครับสนุกกันไหมครับคลิปนี้นะครับผมใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปครับสวัสดีครับ